โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนสร้างฟาร์มทองขนาดเล็กเนาะ ซึ่งก็จะมีเจ้าซอมบี้ piglin หล่นมาแบบนี้เลยเนาะแบบคือนี่มันจะหล่นมาแบบนี้เลย ก็หล่นมาถี่พอสมควรนะผมนะ ซึ่งฟาร์มทองอันนี้นะผมนะ ก็เป็นประตูอันเล็กเนาะเผื่อที่แบบว่าอยากมาฟาร์มทองแต่แบบว่าทรัพยากรมีน้อยนิดนะผมนะ ฟาร์มทองนี้ก็สามารถสร้างได้นะผมนะ ส่วนวิธีการสร้างจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย ก็มายังขั้นตอนของการสร้างฟาร์มทองแล้วนะครับผมนะ ซึ่งเราจะทำการต่อตรงนี้เนาะ1บล็อก1บล็อก แล้วก็ ให้เราทำการนำ obsidian เนี่ยมาต่อทั้งหมด9บล็อกเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเค เสร็จแล้วให้เราต่อตรงนี้ปิดอีก1บล็อกเนาะแบบปิดไว้ โอเค เสร็จแล้วนะผมนะ เราจะทำการต่อขึ้นสูงไปอีกทั้งหมด9บล็อกเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเค9บล็อกเสร็จแล้วก็ปิดตรงนี้แล้วก็ต่อตรงนี้มาเพิ่มอีก9บล็อกเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเค ตรงนี้ก็ ต่อขึ้นมาเนาะต่อแบบ นี้เลย แล้วก็โอเค หลังจากที่เราทำประตูเสร็จแล้วใช่ไหม ก็ให้เราทำการนำไฟแช็กมาเนาะแล้วก็จุด นี่จุดแบบนี้ แล้วก็ทุบ แล้วก็ วางแบบนี้เนาะ คือเราจะทำการวางทุบจุดวางทุบจุดไปเรื่อยๆเนาะเพื่อเราจะได้ดูว่า ซอมบี้ piglin เนี่ยมันหล่นมาทางไหนเนาะ มันจะหล่นมาฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ก็ได้เนาะคือเราต้องดูไว้ก่อนเนาะเผื่อถ้าเราทำผิดเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องมานั่งแก้ใหม่เนาะ โอเค เมื่อกี้จะเห็นได้ว่าของผมมันหล่นมาฝั่งนี้เนาะ ก็ให้ทำการทุบไปเลยนะ เสร็จแล้วนะครับผมนะเราก็จะทำการขุดทั้งหมด7บล็อกเนาะ ขุดตั้งแต่ตรงนี้1แล้วก็2 3 4 5 6นี่ครับผมนะถ้าเราขุดตั้งแต่ obsidian ตรงนี้ จนถึงตรงนี้เนาะมันจะได้ทั้งหมด7บล็อกพอดีเนาะ เสร็จแล้วก็ให้เราทำการวางน้ำตรงนี้นี่มันก็จะไหลแบบนี้เลยมันก็จะมาสุดอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วตรงนี้น่ะให้เราทำการ ขุดลึกลงไป20บล็อกเนาะ ตอนนี้ผมอยู่ทั้งหมด69เนาะผมจะต้องขุดลึกลงไปทั้งหมด49โอเค ขุดลงไปเลย ตอนนี้ก็ได้ขุดมาลึกแล้วเนาะซึ่งผมขุดเลยมา อยู่1บล็อกโอเคแล้วก็ อุดมัน เสร็จแล้วให้เราหันหน้าเนาะหันหน้าคือเราจะอยู่ฝั่งนี้เนาะเราจะหันหน้าไปฝั่งนี้นี่ ตรงนี้ก็ทุบไปเลยเนาะ ทุบไปสัก3บล็อกเนาะ1 2 3เสร็จแล้วตรงนี้นะผมนะที่เราขุด มาครบ20บล็อกแล้วใช่ไหม ให้เราทำการขุดลึกลงไปอีก1บล็อกเนาะ นี่แล้วก็ ให้เรานำ hopper มาวางตรงนี้เล็งดีๆเนาะตรงนี้ นี่ เสร็จแล้วตรงนี้เราก็จะขุดลึกลงไปอีก2บล็อกเนาะ นี่เอาตรงนี้เลยนิดหนึ่งนะ ตรงนี้ก็ขุดอีกนะผมนะขุดอีก โอเคก็ตรงนี้ก็ขุดไปด้วยเลยเสร็จแล้วให้เรานำหีบเนาะนำหีบมาวางตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้โอเคก็จะได้ประมาณนี้เลย แล้วให้เราทำการต่อขึ้นอีกหนึ่งบล็อกเนาะนี่หนึ่งบล็อกประมาณนี้ โอเค ส่วนตรง hopper ตรงนี้เราจะทำการใส่ slab เนาะใส่ slab กดย่อแล้วก็ใส่ไปเลยนี่ส่วนตรงนี้นะผมนะตรงนี้เราจะทำการใส่กระจกไปเนาะ หรือว่าจะใส่เป็นแบบว่าบล็อกเต็มก็ได้เนาะแบบบล็อกนี้เนาะ แต่ผมอยากเห็นไงผมเลยขอใส่เป็นบล็อกนี้แล้วกันเนาะ เพื่อที่แบบว่าเราจะได้กันเจ้าลูกซอมบี้ piglin เนาะแบบมันออกมาเนาะถ้าเราไม่ปิดบล็อกตรงนี้เนาะ อ้าวแล้วซอมบี้มาจากไหนเนี่ยสรุปนี่ฟาร์มทองหรือฟาร์มซอมบี้ครับเนี่ย <laughs> ส่วนตรงข้างหลังเนี่ยผมจะทำการ ขุดขึ้นไปให้หมดก่อนเนาะขุดแบบขึ้นไปให้หมดเลย ผมก็จะใช้เป็นเจ้า scaffolding เนาะ คือไม่ใช่อะไรผมขี้เกียจวางบันไดเนาะ <laughs> ใช้ scaffolding นี่แหละ มายังส่วนข้างหลังกันบ้างนะครับผมนะซึ่งส่วนข้างหลังเนี่ยเราจะทำการ ต่อ1บล็อกตรงนี้เนาะ1บล็อกตรงนี้โอเค เสร็จแล้วก็ให้เราทำการวางเจ้า dispenser ตรงนี้เนาะนี่วางตรงนี้ นี่ เสร็จแล้วก็ให้เราทำการต่อมา4บล็อกเนาะ1 2 3 4เสร็จแล้วก็ให้เราวางเจ้า observer ตรงนี้นี่ให้มันเล็งแล้วมันหันมาแบบนี้เนาะ นี่ให้มันหันมาแบบนี้เลย ตรงนี้เราก็จะวางเพิ่มอีก2อันเนาะ1 2โอเค ตรงนี้ก็ปิดไปเลย หลังจากที่เราปิดเสร็จแล้วใช่ไหม ก็ให้เราทำการต่อเพิ่มเนาะต่อเพิ่มอีก2บล็อกเนาะ1 2ตรงนี้1 2เนาะ1 2แบบนี้ นี่ต่อเพิ่มแบบนี้เลย ตรงนี้ก็ปิดด้วยเนาะ เสร็จแล้วนะครับผมนะก็ให้เราทำการนำ trapdoor เนาะนำ trapdoor วางตรงนี้โอเคเราวาง trapdoor ก็ เปิดไปเลย ตรงนี้ก็ปิดด้วยเนาะปิดไปเลยเนาะตรงนี้ โอเคก็ปิด หลังจากที่เราปิดก็จะได้รูปร่างประมาณนี้เลยเนาะ เสร็จแล้วก็ให้ทำการนำลาวามาใส่ตรงนี้โอเคก็ใกล้เสร็จแล้วนะผมนะ ส่วนข้างหน้าใช่ไหมครับผมนะข้างหน้าเราจะทำการ ต่อเนาะต่อขึ้นมา2บล็อกเนาะ นี่ต่องี้แล้วก็ตรงนี้ นี่เกินเนาะ คือตรงนี้คุณผู้ชมจะใช้เป็นกระจกก็ได้เพื่อที่จะดูหรือว่าจะใช้เป็น บล็อกเต็มก็ได้เนาะแต่ผมอยากเห็นเนาะอยากเห็นก็ เดี๋ยวจะใส่เป็นกระจกเนาะ ก็ใส่กระจกไปเลย ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับผมนะเสร็จแล้วจะทำการเอาเจ้า slab เนาะ slab มาปิดตรงนี้ให้หมดเลย อันนี้เกิน หลังจากที่เราปิดเสร็จแล้วใช่ไหม ก็จะได้ประมาณนี้เลย มายังขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมนะ ซึ่งขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย ให้เราทำการนำน้ำเนี่ยไปใส่ยังเจ้า dispenser ตรงนี้เนาะ ใส่ไปเลย วงจรมันก็จะกระพริบประมาณนี้เนาะ นี่มันจะกระพริบประมาณนี้เลย ซึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำการนำเจ้า คันโยกเนาะ คันโยกมาใส่ตรงนี้ นี่ เพื่อที่แบบว่าเราจะได้ทำการเปิดปิดฟาร์มได้เนาะ อันนี้คือผมจะลองปิดเนาะ ถ้าเราปิดก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วถ้าเราเปิดล่ะ ถ้าเราเปิดมันก็จะกระพริบประมาณนี้เนาะ ซึ่ง นี่มันก็จะมีหล่นลงมาแบบนี้เนาะ นี่โหย ไปดีมานี้นะเพื่อน <laughs> เสร็จแล้วเราก็ลงไปดูผลลัพธ์ของเรานะครับผมนะ ก็ลงไปเลย ก็จะมากองกันตรงนี้เลยนะครับผมนะ ซึ่ง ไอ้เจ้าเนี่ยครับผมนะ ลูกซอมบี้ piglin เนาะ มันก็จะไม่ ออกมาเนาะ ถ้าเราทำการปิดตรงนี้เนาะ คือมันจะไม่ออกมาเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองตีกันเนาะ นี่ตีไปเลย โอ้ย <laughs> ของมันไม่เข้าในหีบเนาะ ก็คือเราไปยืนใกล้เกินไปเนาะ ก็ดูนะ มันมีไหม ก็มีปกตินะผมนะ ส่วน ไข่ มาจากไหนก่อน แล้วก็เนื้อไก่ด้วยเนาะ เป็นไงกันบ้างนะผมนะสำหรับ ฟาร์มทองขนาดเล็กนี้เนาะ ซึ่งก็สามารถเอาไปใช้แบบว่า แก้ขัดได้นะผมนะ ฟาร์มทองเล็กนี่ก็แก้ขัดได้จริงๆนะผมนะ แบบเผื่อเวลาคนมี obsidian ไม่เพียงพอกับทรัพยากรไม่เพียงพอก็ ผมว่าใช้แก้ขัดได้ดีเลยดีทีเดียวจะลิ้นพันทำไม ผมว่าใช้แก้ขัดได้ดีกันเลยทีเดียวเนาะ <laughs> กว่าจะพูดได้ <laughs> คลิปในวันนี้ก็ต้องมีเพียงเท่านี้นะผมนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมนะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะผมนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด